วันนี้ ประเทศไทยต้องการพลังจากเหล่าผู้มีพรสวรรค์พิเศษ มีฝีมือ มีความคิดสร้างสรรค์และเก่งปฏิบัติ มาผนึกกำลังเป็นอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ ใช้ทักษะเฉพาะตัวสร้างชีวิตที่ดีให้ตัวเอง ครอบครัว และเพื่อนร่วมชาติ เติมเต็มภาคธุรกิจที่ขาดแคลนบุคลากรฝีมือ และขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า ภายใต้การสนับสนุนของประชารัฐ เริ่มจากการเสริมสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ยกระดับสถานศึกษา พัฒนาฐานข้อมูลอาชีวะแห่งชาติ รวมถึงการรับรองคุณภาพวิชาชีพ อาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาติ พวกเขาคือพลังสำคัญที่ประเทศนี้ขาดไม่ได้